สวัสดีค่ะ สวัสดีกับพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rakoonda Travel นะคะ ทุกคนฟังไม่ผิดแน่ค่ะ นี่คือรายการ Rakoonda Travel นะคะ ซึ่งจะเป็นรายการใหม่ที่ on air ผ่านช่อง Rakoonda Channel นะคะ ซึ่งเอ่อเป็นอีก Executive หนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นอีกความพิเศษหนึ่งที่เอ่อพี่เต็กและทีมงาน Rakunda เราเนี่ยอยากจะสร้างกิจกรรมดีๆให้กับทุกคนนะคะ ซึ่งเนื่องจากว่ามีพี่พี่น้องนะคะ คนไทยหลายๆ คนที่ติดต่อมาบอกว่า อยากจะมาเที่ยวที่ประเทศสหรัฐอเมริกา dc maryland เวอร์จิเนียเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าจะไปช้อปปิ้งที่ไหน จะไปกินที่ไหนดี แล้วก็จะไปเที่ยวยังไงดี จะมีใครพาไปไหม จะมีคนช่วยแบบว่าติดต่อประสานงานไม่ว่าจะเป็นเอ่อที่พักโรงแรมนู่นนี่นี่นั่นหรือพาไปเที่ยวอะนะคะ กิจกรรมของเราเนี่ยก็จะค่อนข้างจะ Executive จริงๆค่ะ ก็คือเราจะพาคุณไปช็อปไปชิมไปเล่นนะคะ กิจกรรมทุกอย่างเนี่ยคุณสามารถออกแบบได้นะคะ และทีมงานเราเนี่ยจะทำเป็นเป็นเหมือนกับ schedule นะคะ ส่งให้คุณก่อนว่าคุณชอบ คุณอยากจะไปที่ไหนลูกค้าต้องการแบบไหนนะคะ วันนี้เนี่ยพี่เต้ก็อยากจะชักชวนทุกคนนะ ใครก็ตามนะคะที่สนใจอยากจะมาท่องเที่ยวที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ มีวีซ่าแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปไหนดี ถ้าอยากจะมาเที่ยวเมืองหลวงของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ คือกรุงวอชิงตัน dc เนี่ยอยากไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็สามารถที่จะทักทายเรามาได้ inbox มาหาเราได้ตลอดนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่เต้ก็บอกเลยว่าเราอะดูแลทุกคนประหนึ่งคนในครอบครัวจริงๆนะคะ ก็คือจะมีอาตั้มนะคะ ซึ่งจะเป็นคนที่จะช่วยดูแลพาทุกท่านไปท่องเที่ยวนะคะ ขับรถให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ไม่ได้แพงนะคะ คิดค่าบริการอยู่ที่วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ ถ้าในกรณีที่ต้องการจะให้เรา offer รถนะคะ พาไปเนี่ยเราก็คิดอยู่วันละ เจ็ดสิบ เหรียญนะคะ แต่ถึงทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องดูปริมาณของเอ่อผู้รับบริการด้วยว่ามากันกรุ๊ปกี่คนนะคะ เพราะเราก็ต้องมีทีมงานที่จะไปเอ่อช่วยดูกระเป๋านู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ย inbox มาหาเรานะคะ เราจะดูแลทุกคนอย่างดีจริงๆเลยนะคะ ก็หลายๆคนพอมาประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะต้องมาหาแหล่งท่องเที่ยวเองใช่ไหมอาจจะเขียนแผนมาเองอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้บางทีมาแล้วเนี่ยก็อยากจะช้อปปิ้งแหล่งถูกๆเนี่ยนะคะ ตัวเองรู้สึกอยากจะมีคนพาไปบางคนมาคนเดียวถูกไหมอยากจะมีคนถ่ายรูปให้นะคะ เราก็มีทีมงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาตั้มนะคะ หรือน้องพลนะคะ ซึ่งจะช่วยเหลือในการถ่ายภาพนะคะ แล้วก็พาไปท่องเที่ยว คือพี่ได้คิดว่าเวลาพี่ได้เดินไปข้างนอกเนี่ยคุยมันก็จะยากใช่ไหมก็เลยขออัดวิดีโอไว้ที่นี่ก่อน ซึ่งวันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะคะ ที่พี่เด้งเนี่ยพาพี่นกกับพี่แต้ว ซึ่งทำงานที่ศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยค่ะ ก็และในขณะเดียวกันเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยก็อยากที่จะมีคนพาไป ท่องเที่ยวไปชิมอาหารไทยที่ประเทศสหรัฐอเมริกาไปชิมอาหารนู่นนี่นั่น และในขณะเดียวกันเนี่ยพี่เต้อยากจะเอารูปภาพของผู้มารับบริการนะคะไม่ว่าจะในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยที่พาน้องๆหลายๆคนไปช้อปปิ้งนะคะฝากตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกันและสำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะคะก็สามารถ inbox มาหาเราได้ตลอดและติดตามนะคะแหล่งท่องเที่ยวดีๆช้อปปิ้งนะคะราคาถูกก็มาดูได้ในรายการ Rakoonda Travel นะตอนนี้ได้ตัวแม่มาช่วยนะคะก็คือพี่แคทเนี่ยเป็นประธานบริษัทของเรานะคะที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย มาช่วยดูตรงนี้อยู่ แล้วก็พี่แคทเป็นคนที่กว้างขวางที่นี้ด้วยก็เลยทำให้เราสามารถที่จะไปท่องเที่ยวที่ต่างๆได้นะคะ ก็มาดูบรรยากาศกันนะคะ เดี๋ยวเราตัดภาพไปดูบรรยากาศกันคอมเมนต์ต่างๆนะคะ ที่พี่นกและก็พี่แต้วเนี่ยได้พูดถึงเรานะคะ
เลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะมาใช้บริการทัวร์ของ Rakoonda Travel ของเราค่ะ
ประทับใจมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่เหมือนทัวร์ที่อื่น ปกติอะก็เคยใช้ทัวร์ที่อื่นค่ะ แต่ว่าไม่ได้ประทับใจแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แนะนำค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ส่วนพี่แต้วล่ะคะขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณเต็กมากเลยนะคะ ที่พาเที่ยว dc เป็นทัวร์ที่แบบว่าสุดยอดมากคือดูแลลูกค้าได้ดีมากเลยค่ะแนะนำค่ะแนะนำถ้ามา
ค่ะ ค่ะ
dc ต้องพี่เต็กเท่านั้นค่ะ
เออเราก็จะมีไกด์นะคะ เป็นอาจารย์ตั้มนะคะ แล้วก็ อันนี้กิติมศักดิ์นะคะพี่พี่แคทนะคะ แล้วก็น้องพลนะคะ จะมาช่วยกันถ่ายรูปด้วย
ทุกท่านจะได้มั่นใจค่ะว่ารับรองเงินที่คุณจ่ายมานั้นนะสิ่งที่คุณได้รับกลับไปนั้นนะคุ้มค่าจริงๆนะคะ รับรองได้ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ